ฟังเพลงบน YouTube แบบปิดพักหน้าจอไม่ต้องโหลดแอปเพิ่ม ง่ายมาก ใครที่ใช้เครื่อง Android ให้ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เลือก playlist ที่เขียนว่า YouTube ได้เลยนะครับ ส่วนในคลิปนี้จะเป็นของ iPhone iPad ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราเปิด YouTube ขึ้นมาครับ แล้วพิมพ์ในช่องค้นหานะครับ เลือกช่องที่เราต้องการจะดูหรือรับฟังได้เลยครับ ในที่นี้ครูหนึ่งจะยกตัวอย่างจากช่องครูหนึ่งสอนดี แล้วให้เราไปเลือกคลิปที่เราต้องการจะฟังได้เลยครับ ในที่นี้ครูหนึ่งจะเอาคลิปนี้นะครับ ก็กดไปที่จุดสามจุด เลือกแชร์ กดคัดลอกลิงก์ แล้วกดปุ่ม Home มาครับ ถ้าใครไม่มีปุ่ม Home ก็กดปัดขึ้นไปแบบนี้ แล้วไปที่ Safari ถ้าใครใช้ iOS สิบห้า ตัวช่องค้นหาของ Safari จะอยู่ด้านล่างแบบนี้ แต่ถ้าใครใช้ต่ำกว่า iOS สิบห้า Safari จะอยู่ด้านบนนะครับ ดังนั้นการพิมพ์ในช่องค้นหาเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ให้เราไปที่ช่องค้นหา กดแตะแล้วค้างไว้ครับ แล้วเลือกวาง แล้วกดที่คีย์บอร์ดไป จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ ให้เราไปแตะตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่ากอไก่ตัวนี้ครับ แตะไปครับ แล้วเลือกขอเป็นเว็บไซต์สำหรับเดสก์ท็อป หลังจากนี้แล้วให้เราไปแตะที่หน้าจอครับ เพื่อให้คลิปวิดีโอตัวนี้เล่นนะครับ เมื่อเล่นแบบนี้แล้วแตะที่หน้าจออีกทีนึงครับ แล้วย่อลงมาครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ ให้เป็นแบบนี้ให้ได้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้ว ให้เรากดปัดออกไปได้เลยครับ แล้วกดปัดลงมาครับ มันจะเห็นมีตัวปุ่ม Play ตรงนี้ครับ กด Play เห็นไหมครับ ตอนนี้ทำงานนะครับ อ่ะกดปัด สังเกตไหมครับว่าตอนนี้มีเสียงคลิปวิดีโอของครูหนึ่งเล่นอยู่นะครับ ซึ่งเราสามารถปิดหน้าจอก็ได้นะครับ ตอนนี้คลิปก็ยังเล่นอยู่นะครับ กดเปิดขึ้นมาครับ กดปัด คลิปวิดีโอก็ยังเล่นอยู่นะครับ เรายังสามารถเล่นแอปอื่นๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok ไอ จี นะครับ แต่เสียงถ้าเกิดว่าเป็นคลิปวิดีโอที่มีเสียงมันจะชนกับ YouTube YouTube ก็หยุดชั่วคราว เวลาไม่มีเสียงตรงนั้น YouTube ก็ทำงานตามปกตินะครับ ไม่ว่าจะเล่นเกมเราก็ยังฟังได้ แต่ถ้าเราจะปิดนะครับ เรากดปัดลงมาครับ จะเห็นตรงนี้ครับ กดหยุดแบบนี้ เห็นไหมครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถฟังเพลงบน YouTube แบบปิดพักหน้าจอได้แล้ว แถมยังสามารถเล่นแอปอื่นๆไปพร้อมกับฟัง YouTube ได้อีกด้วย พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี ฟังเพลงบน YouTube แบบปิดพักหน้าจอไม่ต้องโหลดแอปเพิ่ม ง่ายมาก ใครที่ใช้เครื่อง Android ให้ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เลือก playlist ที่เขียนว่า YouTube ได้เลยนะครับ ส่วนในคลิปนี้จะเป็นของ iPhone iPad ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราเปิด YouTube ขึ้นมาครับ แล้วพิมพ์ในช่องค้นหานะครับ เลือกช่องที่เราต้องการจะดูหรือรับฟังได้เลยครับ ในที่นี้ครูหนึ่งจะยกตัวอย่างจากช่องครูหนึ่งสอนดี แล้วให้เราไปเลือกคลิปที่เราต้องการจะฟังได้เลยครับ ในที่นี้ครูหนึ่งจะเอาคลิปนี้นะครับ ก็กดไปที่จุดสามจุด เลือกแชร์ กดคัดลอกลิงก์ แล้วกดปุ่ม Home มาครับ ถ้าใครไม่มีปุ่ม Home ก็กดปัดขึ้นไปแบบนี้ แล้วไปที่ Safari ถ้าใครใช้ iOS สิบห้า ตัวช่องค้นหาของ Safari จะอยู่ด้านล่างแบบนี้ แต่ถ้าใครใช้ต่ำกว่า iOS สิบห้า Safari จะอยู่ด้านบนนะครับ ดังนั้นการพิมพ์ในช่องค้นหาเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ให้เราไปที่ช่องค้นหา กดแตะแล้วค้างไว้ครับ แล้วเลือกวาง แล้วกดที่คีย์บอร์ดไป จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ ให้เราไปแตะตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่ากอไก่ตัวนี้ครับ แตะไปครับ แล้วเลือกขอเป็นเว็บไซต์สำหรับเดสก์ท็อป หลังจากนี้แล้วให้เราไปแตะที่หน้าจอครับ เพื่อให้คลิปวิดีโอตัวนี้เล่นนะครับ เมื่อเล่นแบบนี้แล้วแตะที่หน้าจออีกทีนึงครับ แล้วย่อลงมาครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ ให้เป็นแบบนี้ให้ได้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้ว ให้เรากดปัดออกไปได้เลยครับ แล้วกดปัดลงมาครับ มันจะเห็นมีตัวปุ่ม Play ตรงนี้ครับ กด Play เห็นไหมครับ ตอนนี้ทำงานนะครับ อ่ะกดปัด สังเกตไหมครับว่าตอนนี้มีเสียงคลิปวิดีโอของครูหนึ่งเล่นอยู่นะครับ ซึ่งเราสามารถปิดหน้าจอก็ได้นะครับ ตอนนี้คลิปก็ยังเล่นอยู่นะครับ กดเปิดขึ้นมาครับ กดปัด คลิปวิดีโอก็ยังเล่นอยู่นะครับ เรายังสามารถเล่นแอปอื่นๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok ไอ จี นะครับ แต่เสียงถ้าเกิดว่าเป็นคลิปวิดีโอที่มีเสียงมันจะชนกับ YouTube YouTube ก็หยุดชั่วคราว เวลาไม่มีเสียงตรงนั้น YouTube ก็ทำงานตามปกตินะครับ ไม่ว่าจะเล่นเกมเราก็ยังฟังได้ แต่ถ้าเราจะปิดนะครับ เรากดปัดลงมาครับ จะเห็นตรงนี้ครับ กดหยุดแบบนี้ เห็นไหมครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถฟังเพลงบน YouTube แบบปิดพังหน้าจอได้แล้ว แถมยังสามารถเล่นแอปอื่นๆไปพร้อมกับฟัง YouTube ได้อีกด้วย พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ